คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ ตารางวันของมังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย เข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์นะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขนะครับ เด็ดๆ แม่นๆนะครับ ฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับที่อยู่ในบ้านของแอดนะครับ ก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวัง นะครับสูตรเจาะ2ตัวนะครับแอดส่งเข้าบ้านได้อยู่ที่ 9 กับ 5 นะครับ ก็มา 53 ตัวเจาะนะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับฝั่งไหนก็ได้นะครับผม 53 นะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากชมสูตรตารางวันมังกรทองนะครับ ของข้อสอบวันศุกร์ที่ 6 นะครับผม ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2567 แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชมสูตรตารางวันมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ ในข้อสอบประจำวันศุกร์นะครับที่ 6 นะครับผมธันวาคมพ.ศ. 2567 นะครับ กับสูตรจากทางช่องนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับ ในเดือนธันวาคมนะครับ ส่งท้ายนะครับผมปี 67 นะครับ ผมเป็นเดือนสุดท้ายของปี 67 แล้วนะครับ เดือนธันวานะครับ ประเดิมนะครับผมงวดแรกนะครับ ผมก็ไม่ทำพี่น้องผิดหวังนะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่ 8 4 6 3 5 3 นะครับ บางที่เอา 8 4 นะครับ เป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็เอา 4 6 บางที่ก็ 6 3 นะครับ ข้อสอบล่างสำหรับ 3 5 3 บนด้วยกันนะครับ งวดนี้ได้เฉพาะใครที่อยู่ในบ้านแอดนะครับอย่าลืมเข้าบ้านนะครับแอดจะใช้เลขผสมเจาะให้นะครับ งวดที่4วันที่12นะครับเปิดประเดิมนะครับได้5กับ9นะครับ9ดันกลับหัว นะครับเป็น6นะครับแต่ก็ไม่พลาดนะครับตัวรองก็คือ53 35ตัวเจาะนะครับวันที่4ที่ผ่านมานะครับเต็มคาราเบลนะครับแอดเจาะให้5คู่นะครับอย่างที่แอดเรียนในหน้าห้องเจาะ3คู่เองนะครับโอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับในบ้านแอดจะเจาะประมาณนี้นะครับตัวเด่นนะครับอย่างละ5คู่นะครับก็ถือว่าสอบผ่าน นี่นะครับตัวสีเขียวๆนะครับผมที่แอดคิมตีกรอบให้นะครับก็ถือว่าเข้านะครับ3553นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่อยู่ในบ้านที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรนะครับตารางวันแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองเช่นเคยนะครับสูตรแอดก็คือสูตรตารางวันมังกรทองแอดก็มี3สูตรจะมีสูตรมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินนะครับและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผม สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับข้อสอบออกวันพุธนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับ3ตัวเด่นแอดมุ่งเน้นไปอยู่ที่5 9 8นะครับ8 9 5นะครับ คัดออกมานะครับส่งเข้าบ้านได้5กับ9ตัวเด่นนะครับ5แอดคิมใช้เลขผสมเจาะให้นะครับเป็น53นะครับสำหรับน้องจับวินบางท่านได้84นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับผมต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลข6เลข3เลข7เลข4เลข1 0กับ8คือเลขส่วนเกินก็สามารถนำมาจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้แอดก็จะคัดสูตรลงตารางชุดวินนะครับผม6ตัวพอนะครับก็จะมีเลข0นะครับ เลข3จะใช้สูตรมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับเลข6นะครับเลข4เลข7แล้วก็เลข8นะครับจะใช้สูตรมังกรทองทั้งหมดเลยนะครับ0 3 6 4 7 8นะครับชุดวินจำจับผู้จับวินได้เลยนะครับพี่น้องสนใจชุดวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวนะครับตัวแรกสายวิ่งสายลูดเน้นนะพี่น้อง เน้นรูดเลยนะครับอยากชนะนะครับก็คือ3แล้วก็8นะครับ8กับ3นะครับเพื่อความชัวร์ นะครับสายรูดสำหรับสายเจาะนะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับเน้นเจาะเนาะ ถ้าชอบก็คือรูดเลย นะครับอยู่ที่3นะครับจะมี03นะครับ3 3003นะครับ3 3003นะครับ6336 นะครับ7337นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น3นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดจัดเลย0334นะครับ36 37 38นะครับประมาณนี้นะครับถ้ากลัวพลาดนะครับสำหรับในบ้านแอดจะส่งเข้าประมาณ5คู่นะครับในห้อง3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะ สำหรับตัวที่2สายวิ่งสายรูดเน้นรูดนะครับอยู่ที่8นะครับจะมี08 83 86 68นะครับ FC พี่น้องประมาณนี้นะครับเจาะไม่เยอะนะครับหน้าช่องเดี๋ยวพี่น้องบ่นกันว่ามันจะเยอะนะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับอย่างที่แจ้งอย่างที่เห็นนะครับจะเจาะให้ประมาณนี้นะครับตัวเด่นสมมุติว่า3ก็จะมีเรียกผสมไปอย่างนี้นะครับเป็น5คู่นะครับประมาณนี้เนาะนะครับ เจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับพี่น้องถ้าเจาะ5คู่หรือว่า6รูดเลยชนะนะครับ ถ้ากลัวพลาดก็เป็น08 83 84 87ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ3นะครับอย่าลืมกลับหัวนะครับผมพี่น้อง6กับ9ก็แอดก็ไม่ค่อยไว้ใจ กลับให้39นะครับกลับให้98นะครับถ้ามามันชอบกลับหัวตัวเด่นก็จะมี63 73 83 86หรือว่า89อันนี้63หรือว่า69กลับให้เลยนะครับต้อง6มาทีไรมันชอบกลับหัวนะครับไอ้คิมเลยหมั่นไส้มันกลับมาเลยถ้ามา98แล้วก็จะบาวุ่นนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวจะใช้เลขผสมนะครับก็คือ1 7 8 6นะครับ4 6 3 7นะครับเลขในตารางแล้วก็4 6 4 3นะครับ สำหรับ6ตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่8 3 4 6 3 8นะครับอันนี้คือ6ตัวนะครับจดไว้แค่ไว้สำหรับเบิ้ลกัน2คู่นะครับจะมี33แล้วก็88ตามนี้นะครับสำหรับสายเบิ้ล นะครับจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับงวดที่แล้วก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ53ไปฝั่งไหนก็ได้นะครับฝั่งไหนก็ได้หมดนะครับ53 35นะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบแบบ เม็ดเดียวนะครับหรือว่าเลขวิ่งก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเม็ดเดียวเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนนะครับขอ FC มิรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ